สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครูหนึ่งยิมนาสติกนะครับ
พบกับน้องพีทจากพรีเซนเตอร์ฮาวเวอร์แลนด์จากช่องพี
พีทนิดดูหรือหนูพีทเด็กติดดาว ช่องของเราครับช่องหนูพีทเด็กติดดาวหรือ peaceneeddo นี้นะครับทำเกี่ยวกับ การ สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับความสามารถเด็กที่ นำยิมนาสติกนะครับมาประยุกต์ใช้กับกีฬาหรือกิจกรรมทุกอย่างนะครับ เราจะเน้นการจะเน้นการจะเน้นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับเพื่อรำลึกนึกถึงบรรพบุรุษไทยที่ท่านได้ รักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้เรานะครับในรูปแบบของการรำไหว้ครูมวยไทยสอดไส้ยิมนาสติกนะครับ แล้วก็ เราจะเน้นความสามารถเด็กที่ผู้ใหญ่ทำได้เด็กก็ทำได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างครับที่ผู้ใหญ่ทำได้แล้วก็เด็กทำได้และในวันนี้ก็คือ เราจะมาทำ Surfskate จากไม้พาเลทตัวแรกของโลกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเป็นเศษไม้พาเลทนะครับที่เราถอดออกมาแล้วนะครับมาเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะเป็นเศษไม้นะครับที่เรามาใช้ตีโต๊ะตีเตียงอะไรนะนี่คือเป็นเศษไม้ที่เหลืออยู่นะครับเราจะมาทำนะครับ Surfskate ด้วยไม้พาเลทเศษไม้พาเลทตัวแรกของโลกนะครับและเราก็ได้ซื้อ Truck ซี เอ็กซ์ เจ็ด มาแล้วนะครับเพื่อที่จะมาใส่และก็เราก็จะถอดเอานะครับล้อจากสเก็ตตัวนี้นะครับมาใส่นะครับแล้วก็น็อตบางตัวแล้ว เราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ ไปเป็นการเจาะครับผม
ทำอะไรต่อคะพ่อ
เดี๋ยวเราจะถอดเอาน็อตตัวนี้มาใช้กับตัวนี้นะครับแล้วก็เอาล้อมาใช้เดี๋ยวเราตัวนี้เราจะกำลังจะถอดนะครับเราเจาะเสร็จแล้วเรามาลองใส่ truck กับกระดานดูนะครับ อ้าว เรื่องใหญ่แล้วพีท
ฮะ
น็อตตัวนี้สั้นกว่าครับ
อ้าว
ใส่ไม่ได้ครับ ที่เราถอดมาจากตัวนี้นะครับ สั้นกว่านะครับ ใส่ไม่ได้ เดี๋ยว พ่อต้องไปหาซื้อน็อตใหม่ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมานะครับผม
Okay. Yeah.
Two hours later.
โอเคนะครับ เราไปซื้อมาแล้วครับ โอ้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับ พอดี เอ่อเมื่อกี้นี้นะครับ เราถอดนะครับ จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้ยาวขนาดนี้ครับ โอเค นี่ครับ ใส่ทักได้สองอันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ ถอดล้อจากนี้ไปใส่นี่ด้วยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
ยกดูไหม โอ้โห ไป
เราไปลองกันเลยค่ะ
ไป
Okay. Yeah.
ว้ายว้ายตายแล้ว
โยกด้วยครับ โยก โยกครับ โยก โอ้ว้าว ว้าว ว้าว โยกเข้าไปนะป่ะ ไวเกินไปหรือเปล่า
ไปเกินไป
ลงเนินนะครับ ล้อลื่นดีมากเลย
มันมันโยกดีมากเลยนะคะ มันจะมันทุกคนเห็นไหมคะปุ๊บแล้วมันก็
เออ อ่าฮะ อ่า
เนี่ยขนาดหนูจับอยู่มันยังโยกนะคะ
อ่าฮะ
นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อื ม
มันยอดมาก
เข้าบ้านไปแล้วครับ อ่า
ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวให้พ่อไปตัดแต่งเติมให้มันเหมือนเครื่องบินก่อนนะคะแล้วรอดูกันนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะดูสิ มันเครื่องบินมากๆเลยแล้วก็เหมือนหน้าไม้ด้วย
<laughs>
แต่ตอนนี้มืดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่เอากระดาษทรายมาขัดแล้วก็พ่นสี รอติดตามชมคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ